ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ย คือรำคาญมากเลยค่ะ แต่ก่อนน่ะ คือเวลาเดินทางไปไหนกับแฟน พอไม่ถึง5 กิโลคุณแวะปั๊มให้หน่อย นู่นนั่นนี่แวะปั๊มให้หน่อยจนแฟนรำคาญแบบว่าเข้าเซเว่นก็ได้ คือแบบทะเลาะกันเรื่องนี้ค่ะ <laughs> มันไม่ไปจุดที่จุดหมายแต่มันไม่ถึงจุดหมายสักทีเพราะว่าแวะปั๊มบ่อย ปัสสาวะบ่อย เข้าตอนกลางคืนก็เข้าห้องน้ำบ่อย จนรู้สึกรำคาญมากเลยค่ะ ต้องไปซื้อผ้าอนามัยมาใส่ไว้ค่ะ <laughs> แล้วแพมเพิร์สก็ใช้อะค่ะ ตื่นบ่อยมากเลยค่ะจนใช้แบบแพมเพิร์สของโซฟีกล่องละ2 ชิ้นนะคะ ต้อง ซื้อแล้วก็ไปใส่นอน เพื่อที่จะแบบเราไม่ต้องลุกบ่อย พอเราลุกบ่อยๆกลับมานอนเงี้ยเราก็นอนไม่เต็มอิ่มพอดึกๆมา เราก็นอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ค่ะไปทำงานก็ไม่เต็มร้อยค่ะไปทำงานก็ต้องใส่บางทีก็ใส่ผ้าอนามัยบางทีก็ ใส่ แพมเพิร์ส ที่ว่าค่ะใส่ผ้าอนามัยตลอดเวลาเดินทางไกลมันก็แพมเพิร์สอะค่ะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่เยอะ รู้สึกว่าจะไม่ work อะค่ะ <laughs> ฉี่กระปิดกระปอย พอได้กินยาตัวนี้มานะคะคือแบบ ไปไหนก็ไม่มีปัญหากับแฟนเวลาเข้าห้องน้ำ ก็แบบบางทีก็ ถึงเป้าหมายเลยไม่ต้องจอด แล้วผ้าอนามัยก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะกลางค่ำกลางคืนนอนยาวเลยค่ะ ไม่เข้าห้องน้ำเลยค่ะเพราะว่าปกติอะ เป็นคนที่เช้าทีเดียวแต่พอมามีอาการแบบที่ว่า เราก็ นอนไม่เต็มอิ่มพอใช้ยาตัวนี้มา สบายแล้วค่ะ ยันเช้าเลยค่ะ